หน้าดำยิ่งเด็ดเห็นบ่พุ่นน่ะห่วงเขาพุ่น ห่วงเขางามงามพุ่นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เวลาลมพัดมาบ่อยากมีเนื้อคู่เฮ็ดจังได๋ น่ะงามอีหลีเลยขนาดเลย มีความสุขค่ะมอง ไอ้หน้าบ้านเดี๋ยวเบิ่งหน้าดำพี่น้องเอาล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งห่วงพุ่นเนี่ย ตอนซ่อนเนาะพุ่นน่ะตอนสะอ่อนค่ะ พี่ดำเบิ่ง พี่น้องเบิ่งน้ำหน้าสาวโสดจังซี่ละ <laughs> มันสิหกจังซี่ละ มาบ่อยากมีเนื้อคู่เฮ็ดจังได๋ น่ะงามอีหลีเลย ไก่แล้วอีกประมาณวันที่20ก็สิได้เก็บเกี่ยว สวย สวยมากค่ะหลงไหลเลยพี่น้องเอ้ย มองละโมยเพลินค่ะ บ่มีพอบ้านเนาะพี่น้องเนาะอะไรจังซี่ละ เฮ็ดจังไดได้ เกิด พี่น้องพุ่นน่ะลมพัดเอ้ยงามงามพุ่นน่ะ สวยงามคักพุ่นน่ะ ดังแล้วพุ่นเนี่ย พัดมางามงามพุ่น ลมพัดเพิ่น มื้อนี้ลมแห้ง ใกล้สิพอมาบ่อยากมีเนื้อคู่เฮ็ดจังได๋ น่ะงามอีหลีเลย มานั่งเบิ่งลมพัดใบข้าว บ่มีพอบ้านเนาะพี่น้องเนาะอะไรจังซี่ละ เฮ็ดจังไดได้ เกิดหน้าดำยิ่งเด็ดเห็นบ่พุ่นน่ะห่วงเขาพุ่น ห่วงเขางามงามพุ่นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เวลาลมพัดเกี่ยวล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งห่วงพุ่นเนี่ย ตอนซ่อนเนาะพุ่นน่ะตอนสะอ่อนค่ะ พี่ดำเบิ่ง พี่น้องเบิ่งน้ำบัดเนี่ยเห็นบ่ <laughs> น้ำกับเขาเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย น้ำบ่มีบก นี่ละ คันแท้ผัดมางามงามพุ่น ลมพัดเพิ่น มื้อนี้ลมแห้ง ใกล้สิพอกิน สวย สวยมากค่ะหลงไหลเลยพี่น้องเอ้ย มองละโมยเพลินค่ะ พี่น้องเบิ่งเขาบ่ ว่างามงามเลยพี่น้องน่ะ ลมพัดมางามงามพุ่น ลมพัดเพิ่น มื้อนี้ลมแห้ง ใกล้จะพอกิน พี่น้องพุ่นน่ะลมพัดเอ้ยงามงามพุ่นน่ะ สวยงามคักพุ่นน่ะ นั่งอยู่ตรงเนี้ย หน้าดำแห่งเด็ดเห็นบ่พุ่นน่ะห่วงเขาพุ่น ห่วงเขางามงามพุ่นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เวลาลมพัดมาบ่อยากมีเนื้อคู่เฮ็ดจังได๋ พุ่นน่ะงามอีหลีเด้ หน้าดำแห่งเด็ดเห็นบ่พุ่นน่ะห่วงเขาพุ่น ห่วงเขางามงามพุ่นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เวลาลมพัดเกี่ยวล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งห่วงพุ่นเนี่ย ตอนซ่อนเนาะพุ่นน่ะตอนสะอ่อนคักพุ่น พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งน้ำ บัดเนี่ยเห็นบ่ <laughs> น้ำกับเขาเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย น้ำบ่มีบก นี่ละ คันแท้หน้าสาวโสดจังซี่ละ <laughs> มันสิหกจังซี่ละ หน้าสาวโสดจังซี่ละ <laughs> มันสิหกจังซี่ละ มานั่งเบิ่งลมพัดใบเขา เกี่ยวล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งห่วงเพิ่นเนี่ย ตอนซ่อนเนาะพุ่นน่ะตอนสะอ่อนคักพุ่น พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งน้ำบัดเนี่ยเห็นบ่ <laughs> น้ำกับเขาเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย น้ำบ่มีบก นี่ละ คันแท้ หน้าดำแห่งเด็ดเห็นบ่พุ่นน่ะห่วงเขาพุ่น ห่วงเขางามงามพุ่นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เวลาลมพัดเพิ่น มานั่งเบิ่งลมพัดใบเขา สวย สวยมากค่ะหลงไหลเลยพี่น้องเอ้ย มองละโมยเพลินขนาดเลย มีความสุขค่ะมอง อันนี้หน้าวันเดี๋ยวเบิ่งหน้าดำพี่น้องพัดมางามงามพุ่น ลมพัดเพิ่น มื้อนี้ลมแห้ง ใกล้จะพอเก็บ พัดมางามงามพุ่น ลมพัดเพิ่น มื้อนี้ลมแห้ง ใกล้จะพอเก็บ ใกล้แล้วอีกประมาณวันที่20ก็จะได้เก็บเกี่ยวพัดมางามงามพุ่น ลมพัดเพิ่น มื้อนี้ลมแห้ง ใกล้จะพอเก็บ บ่มีพอบ้านเนาะพี่น้องเนาะอะไรจังซี่ล่ะ เฮ็ดจังใดได้ เกิด บ่มีพอบ้านเนาะพี่น้องเนาะอะไรจังซี่ล่ะ เฮ็ดจังใดได้ เกิด มานั่งเบิ่งลมพัดใบเขา ลมแห้งแห้ง ลมแห้งแห้ง พัดมางามงามพุ่น ลมพัดเพิ่น มื้อนี้ลมแห้ง ใกล้จะพอเก็บ หน้าสาวโสดจังซี่ละ <laughs> มันสิฮกจังซี่ละ หน้าดำแห่งเด็ด เห็นบ่พุ่นน่ะ ฮวงข้าวพุ่น ฮวงข้าวงามงามพุ่นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เวลาลมพัดเพิ่น สวย สวยมากค่ะ หลงใหลเลยพี่น้องเอ้ย มองละโมย เพลินค่ะ ใกล้แล้ว อีกประมาณวันที่ 20 ก็สิได้เก็บเกี่ยวนะ เห็นบ่ <laughs> น้ำกับข้าวนี่ โอ้ย สุดยอดเลย น้ำบ่มีบก นี่ละ คันแทดอกพุ่นน่ะ ลมพัด อุ้ย งามงามพุ่นน่ะ สวยงามคักพุ่นน่ะ นั่งอยู่ตรงเนี้ย มานั่งเบิ่งลมพัดใบข้าว